สบายดีพี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเฮาทุกคนแน่วันนี้สาวแววสิพาไปเฮ็ดงานอยู่บ้านลานทอง หมู่บ้านลานทองซอยสิบเดี๋ยวสิขี่ซาเล้งนี่ไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันเนาะ เลย ไปแล้วไปแล้ว กำลังสิไปเด้อกำลังสิเดี๋ยวไปฮอดเจอกันเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง โอเค ไปแล้วไปแล้วไปไปไหนคือกัน ก็นี่นี่ตึกนี่กำลังใกล้สิฮอดทะลุเข้ามาเนี่ยเอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ว เดี๋ยวมันทะลุกันได้แต่ว่ายังบ่ทันฮอดบ่อนที่เฮ็ดงานนะ เดี๋ยวไปอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ ไป เด้อพี่น้องเด้อ ทางเข้าหมู่บ้าน ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วสิฮอดแล้วสิฮอดแล้วพี่น้อง อีกน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่ง เด้ฮอดแล้วเด้นี่ ตามหาต้นไม้ ต้นไม้ นี่ ฮอดแล้วเด้อนี่ เด้บ่ บ่อนบ่อนเฮ็ดงานนะเด้ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่ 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 ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าสะแวงทางหญ้านี่แหละนี่ ทางต้นไม้ทางหญ้าออกจากต้นไม้นะต้นดอกไม้เฮานะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่งเออสาวแววมาทำงานเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อนๆทุกคนมาเบิ่งนำกันเด้อนี่เด้อ มาทำงานอยู่หมู่บ้านลานทองซอยสิบ นี่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ ถอนหญ้าถอนหยังนี่แหละทางหญ้าต้นดอกไม้นี่นี่ ฮะ ถ้าบ่ทางออกมันก็ขี้ลายแล้วต้นไม้ก็ได้ ทานออกมันก็ไข่แน่ ทางให้มันแปลนมันหกลายนี่ ฮ้อนฮ้อน เฮ็ดได้คือเก่าแหละคนบ้านนอก อยู่ไสก็เฮ็ดได้คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย แดดแดดแห้งแห้ง มาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดน้ำสะแววเด้อทางหญ้าใส่แน่ แดดแดดเปรี้ยงเลยมื้อนี้ ทางหญ้าทางหญ้า นอนก็แล้วแล้วนี่ ใกล้ที่แล้วแล้วนี่ดิได้บักลายแล้วนี่
สวนนะพี่แหม่ม
จ้า ตัดต้นไม้
โอ้ดีครับ
ตัดแล้วแล้วแล้วนี่ตัดแล้วแล้วตะกี้โลกโลกนี่มันก็แป้นขึ้นแล้วเด้นี่ บัดเดี๋ยวใบมันขึ้นมาใหม่มันก็สิงามพี่น้องนี่ นี่เขาตัดออกคันเราบ่ตัดออกนี่มันก็สิตาย เดี๋ยวเขาตัดอันนี้มันออกนี่ให้มัน ตัดใหม่เดี๋ยวฝนตกมันก็ขึ้นอีก เดี๋ยวมันขึ้นให้งามกว่าเก่าพี่น้อง จังไรฝนตกมันก็ขึ้นคือเก่าแหละ ขึ้นงามกว่าเก่าอีก ตัดแล้วแล้วแล้วนี่ตัดแล้วแล้วตะกี้โลกโลกนี่มันก็แป้นขึ้นแล้วเด้นี่ บัดเดี๋ยวใบมันขึ้นมาใหม่มันก็สิงามพี่น้องนี่ นี่เขาตัดออกคันเราบ่ตัดออกนี่มันก็สิตาย เดี๋ยวเขาตัดอันนี้มันออกนี่ให้มัน ตัดใหม่เดี๋ยวฝนตกมันก็ขึ้นอีก เดี๋ยวมันขึ้นให้งามกว่าเก่าพี่น้อง จังไรฝนตกมันก็ขึ้นคือเก่าแหละ ขึ้นงามกว่าเก่าอีก มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆมาเบิ่งผลงานนำกันมื้อนี้ผลงานแววเฮ็ดเสร็จแล้วนี่นี่เบิ่งถ่ายเบิ่งรถนี่ มาเบิ่งนำกันนี่นี่เฮ็ดแล้วแล้วนี่ สะอาดแล้วนี่ นี่มาเบิ่งพี่ สวนต้นไม้ สะอาดเรียบร้อยมื้อนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง ทำนี่ก็โอเคแล้วสะอาดแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจน้ำหมู่เพื่อนทุกคนเนาะแล้วก็พี่น้องทุกคน สบายดี